สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนค่ะกำลังจะมาใหม่อีกแล้วนะคะสำหรับซีรีส์จีนแนวปัจจุบันแต่ว่าเป็นแนวคนในเครื่องแบบนะคะตำรวจแล้วก็เป็นแอคชั่นแล้วก็เน้นกฎหมาย รวมทั้งคดีอาชญากรรมด้วยค่ะใน Executive Judge นะคะสำหรับเรื่องนี้นำแสดงโดยนะคะคุณหลัวจินนั่นเองค่ะ ซึ่งไม่ใช่หลัวของพวกเรานะคะ <laughs> ก็ว่าไปนะคะ คุณหลัวจินนะคะ สามีสุดหล่อของคุณถังเยี่ยนนะคะ คุณทิฟฟานี่ถังนั่นเอง แล้วก็นางเอกของเรื่องคือคุณหยางจื่อซานนะคะสำหรับเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ประกาศออกมาเมื่อวันที่ 12 เมษายนว่าจะ on air นะคะ ผ่านทาง CCTV 8 ในประเทศจีนด้วยนะคะ ส่วนในประเทศไทยเดี๋ยวรอติดตามชมกันนะคะ ทางแพลตฟอร์ม Youku ค่ะ ก็นานๆทีจะได้เห็นผลงานของคุณหลัวจินนะคะ โดยเฉลี่ยแล้วปีละประมาณ 1 เรื่องนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นดาราคุณภาพ แล้วก็อยู่ยงคงกระพันนะคะ <laughs> เป็นพระเอกมาทุกๆเรื่องเลยนะคะ ค่อยๆแบบเล่นมาเรื่อยๆ เขาก็มาของเขาเรื่อยๆ ตอนนี้ภรรยานะคะ คุณทิฟฟานี่ถังก็จะกลับเข้ามาในเส้นทางของละครด้วย เดี๋ยวเรารอติดตามชมมีผลงานที่ถ่ายทำเสร็จไว้แล้วรอ on air ถึง 2 เรื่องด้วยกันนะคะ เป็นจีน costume โบราณนั่นเองที่หวานรอดูอยู่ของคุณทิฟฟานี่ถังนะคะ เรามาที่เรื่อง Executive Judge กันนะคะ จริงๆแล้วถ้าเพื่อนๆไปค้นหาชื่อเนี่ยมันจะเหมือนซีรีส์เรื่องหนึ่งในปี 2018 ชื่อเดียวกันเป๊ะเลยค่ะ แต่ว่าไม่ใช่นะคะ มันไม่ใช่เรื่องนั้นนะคะ ไม่ได้มีการรีเมคแต่อย่างใดค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่นะคะ ซึ่งพระเอกของเรื่องจะชื่อว่าฉีหลินนะคะ รับบทโดยคนหลัวจินค่ะ เป็นผู้พิพากษานะคะของศาลที่เขตชิงกังนะคะ ทีนี้เขาถูกย้ายค่ะจากศาลอาญาไปยังสำนักงานบังคับคดีค่ะ แล้วพอไปที่นั่นนะคะ คนที่มาเป็นเพื่อนร่วมงานของเขาแต่มีตำแหน่งสูงกว่า นั่นก็คือตัวละครชูอินค่ะ ซึ่งก็คือคุณหยางจื่อซานนั่นเองนะคะ ซึ่งคุณหยางจื่อซานนั้นเป็นผู้ที่มีอคติต่อเขามากๆเลยค่ะ เพราะว่าเคยมีเรื่องราวของความเข้าใจผิดกันมาก่อนนะคะ เคยทำงานร่วมกันมาในตอนแรกๆ แล้วก็จากนั้นแยกกันนะคะ โดยที่ฉีหลินพระเอกนี้ไปทำงานอยู่ที่ศาลอาญาก่อนที่จะย้ายมานะคะ รับตำแหน่งที่สำนักงานบังคับคดีณจุดนี้ <laughs> แล้วมาเจอกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วแน่นอนว่าค่ะก็จะต้องมีการร่วมมือกันในการเพราะว่าทุกอย่างจะต้องทำงานเป็นทีมเนาะไขคดีแล้วก็ทำงานเรื่องราวของกฎหมายนะคะ ทีนี้พอได้ร่วมงานกันในครั้งนี้นะคะ ใช้เวลาร่วมกันแล้วก็มีคดีอย่างเช่นคดีรถหรูชนกันแล้วก็หนีไปนะคะ รถหรูไปชนแล้วก็หนีไปแล้วก็มีคดี คดีที่เกี่ยวกับการหย่าร้างของผู้ที่มีอิทธิพลนะคะ ในสังคมของเขาณตอนนี้แล้วก็มีทั้งหมดนะคะจะมีประมาณ 1 2 3 4 5 มีทั้งหมด 5 คดีใหญ่ๆเลยนะคะซึ่งเราจะได้เห็นการบังคับใช้กฎหมายนะคะตามหลักเลยที่สังคมโดยคนที่เป็นประชาชนในประเทศนั้นจะต้องยึดถือนะคะจะใช้คำว่าไม่รู้กฎหมายไม่ได้แต่ว่ามันก็มีเรื่องราวของความรู้เท่าไม่ถึงการนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะสำหรับคู่นี้นะคะหลังจากที่เกิดความเข้าใจผิดในช่วงเริ่มแรกของการทำงานมาแล้วแล้วพอได้กลับมาเจอกันอีกในครั้งนี้นะคะพวกเขาก็มีการพัฒนาความรักค่ะงานก็ต้องเดินไปนะคะความรักก็อบอวลเลยนะคะค่อยๆอุ่นเครื่องขึ้นเรื่อยๆนะคะทีนี้ค่ะในส่วนของคดีนะคะที่จะต้องมาแก้ไขด้วยกันเนี่ยก็มีเรื่องราวของตัวละครอื่นๆนะคะมีการสมรู้ร่วมคิดของนักพัฒนาซึ่งก็เป็นคนของรัฐเช่นเดียวกันนะคะซึ่งจะเป็นตัวโกงในเรื่องนี้ก็คือตัวละครเฉินฉีหลุนค่ะรับบทโดยคุณจางซีหลินนะคะแล้วก็ มีบทของมหาเศรษฐีแล้วก็บทของเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ครอบครองโอ้โหค่ะวิลล่าบ้านหลังใหญ่คฤหาสน์อยู่หลายๆแห่งนะคะเอ๊ะมัน <laughs> คุ้นๆไหมคะ <laughs> คุ้นๆเหมือนอะไรในไทยสักอย่างหนึ่งเนาะเหมือนตามข่าวที่พวกเราได้ดูกันนะคะซึ่งที่จีนเขาก็มีเหมือนกันค่ะเขาจะสะท้อนให้เห็นถึงจุดนี้ด้วยแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะเขาต้องโดนจับได้อยู่แล้วตัวละครที่เป็นสีเทามีการฉ้อราษฎร์บังหลวงทุจริตอย่างนี้นะคะก็ตัวโกงจะเป็นในลักษณะของตำแหน่งนอกจากนักพัฒนาแล้วก็มีเลขานุการของนายกเทศมนตรีแล้วก็มีถึงประธานศาลแห่งหนึ่งด้วยนะคะอาหวันเล่าคร่าวๆแล้วกันคือตัวโกงที่จะต้องโดนลัดลงโทษก็เป็นคนของรัฐเองนี่แหละค่ะแหมเรื่องนี้ถ้าเป็นทีมนี้นะคะละครไทยไม่กล้าสร้างเนาะ <laughs> เพราะฉะนั้นก็มาดูกันนะคะผ่านทางโยคูและกันรอดูเรื่อง Executive Judge นะคะสำหรับเรื่องนี้นอกจากนี้แล้วยังมีการ ใส่ความดราม่าเข้าไปมันเป็นโลกของละครนะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นมันต้องมีฉากที่ชูอินนางเอกของพวกเรานั้นถูกคนที่แบบผู้มีอิทธิพลน่ะจ้างวานมา ลักพาตัวไปนะคะ <laughs> เพราะว่าลักพาตัวไปเพื่อจะเอามาต่อรองนั่นเองค่ะให้ตัวเองสามารถหนีออกนอกประเทศจีนได้นะคะแต่ถ้าเราจำกันได้เนี่ยกฎหมายของประเทศจีนคือเขาประกาศเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นคนจีนไปอยู่ประเทศไหนก็ตามกฎหมายเขาตามไปด้วยโดยอัตโนมัตินะคะ <laughs> มีการประกาศไว้เลยเพราะฉะนั้นเราก็จะได้เห็นแนวทางการสร้างซีรีส์จีนของพวกเขาเนี่ยจะมีการแบบไปสืบสวนสอบสวนแล้วก็ไปนำตัวนะคะผู้ต้องหาซึ่งเป็นคนจีนออกมาจากประเทศอื่นๆนี่ก็มีหลายเรื่องเช่นเดียวกันนะคะก็ดูไปมีความเปิดหูเปิดตาแล้วกันนะคะเพราะว่าในเมืองไทยเราไม่ค่อยมีในแนวนี้ให้ดูกันนะคะแล้วก็พระเอกของพวกเรานั้นก็จะต้องใช้แนวทางตัดสินตามกฎหมายนะคะต้องเดินไปตามแนวรูปแบบของกฎหมายเท่านั้นแหละค่ะเพราะว่าเขามี ตำแหน่งเป็นผู้พิพากษานั่นแหละนะคะเอาละค่ะสำหรับเรื่องนี้ถ้าท่านใดชอบนะคะในแนวนี้ค่ะเป็นแนวที่มีสาระแล้วก็บอกเล่าเรื่องราวของการทำงานของเจ้าหน้าที่ในศาลคราวนี้เน้นไปที่ผู้พิพากษาแล้วก็เหล่าบรรดาของตำรวจก็ยังมีอยู่เพราะว่าต้องทำงานร่วมกันในเรื่องของหลักฐานต่างๆนะคะแต่ว่ามันจะเป็นคดีที่มีผู้ที่มีตำแหน่งในรัฐนะคะในรัฐบาลนะคะมา เป็นข้าราชการอะไรแบบนี้เข้ามาเกี่ยวข้องเยอะนะคะก็อย่างที่หวานบอกว่าตัวโกงนี่ ตำแหน่งใหญ่ๆก็ประมาณไม่ต่ำกว่า3คนนะคะนอกจากนี้ก็ต้องมาบังคับคดีนะคะหลังจากการพิพากษาของศาลเราก็จะได้เห็นขบวนการนั้นด้วยนะคะซึ่งละครจะถ่ายทอดถึงในบางเคสนะคะในบางคดีนั้นมันจะมีความยากลำบากนะคะในเรื่องของการรวบรวมหลักฐานเช่นเดียวกันเพราะว่า ผู้ที่ทำความผิดนั้นมีความรู้มากนะคะมีความรู้มากแล้วก็หลักฐานน้อยมากๆเลยค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามคนที่ทำผิดมันต้องมีร่องรอยนะคะเขาก็เชื่อประมาณนี้แม้กระทั่งการตามเส้นทางนะคะของโทรศัพท์มือถือต่างๆการใช้บัตรเครดิตต่างๆแล้วก็การชำระค่าธรรมเนียมต่างๆเพราะว่าอย่างประเทศจีนเดี๋ยวนี้เขาก็นิยมแบบสแกนอะไรกันใช่ไหมคะซึ่งทางรัฐเขาสามารถก็จะตามได้แล้วก็เอามาเป็นหลักฐานรวบรวมมานะคะก็ทำให้เรื่องราวที่ขึ้นสู่ศาลนั้นได้มีหลักฐานแน่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะจะมีผู้ต้องหาที่โดนโทษประหารชีวิตด้วยนะแล้วก็มีเรื่องราวของคดีที่ คนมีหลายวัยด้วยนะคะเพื่อนๆเท่าที่อ่านมานะคะคือจะมีบางคดีซึ่งผู้ที่ เป็นจำเลยน่ะก็จะเป็นหญิงชรานะคะก็หญิงชราแก่ๆเลยแล้วค่ะก็ต้องโดนจำคุกเช่นเดียวกันเพราะว่าทำผิดจริงๆนะคะแต่ว่าหญิงชรานี่ก็คือโดนส่งเข้าไปในคุกแต่ว่าหวานยังไม่บอกดีกว่าว่าเป็นคดีอะไรนะคะคือ จะต้องการบอกว่าคือไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตามนะคะต่อให้แบบว่าแก่ชรามากแล้วแต่ว่าถ้าเกิดทำความผิดคือผิดกฎหมายนะเขาก็จัดการด้วยเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็จะมีการสู้กันเองนะคะของรัฐของคนในรัฐนี่แหละเพื่อที่จะมา จริงๆแล้วในปัจจุบันเนี่ยคือที่จีนเขาเราจะได้ยินว่ามันยังมีโทษประหารชีวิตอยู่ใช่ไหมคะแต่ทีนี้ก็จะมีเหมือนกับ ผู้พิพากษาแล้วก็แบบคนในกระบวนการศาลอีกกลุ่มหนึ่งนะคะซึ่งจะต้องเป็นกลุ่มที่คอยแย้งว่าอย่าเลยอย่าให้ถึงกับขั้นประหารชีวิตนะคะมันก็จะมีการ เผยแพร่จุดนี้เป็นรายละเอียดให้พวกเราดูกันด้วยแต่ก็อย่างที่พวกเรารู้กันเนาะนี่มันเป็นละครจีนนะคะเพราะฉะนั้นตามหลักกฎหมายเราก็จะดูตามหลักของจีนที่เขาสร้างออกมาให้พวกเราดูกันนะคะก็ถือว่ารู้ไว้ใช่ว่าค่ะก็ถือได้ว่านะคะนักแสดงในเรื่องนี้ก็ มีรายชื่อที่แข็งแกร่งมากๆนะคะ มีคุณหลัวจิ้น มีคุณหยางจื่อซานนะคะ นอกจากนี้แล้วก็ยังมีอีกหลายๆท่านคุณจางฉีหลินนะคะ ก็มาค่ะ คุณติงเจียลี่นะคะ คุณซาลีนาอินเสี่ยวเทียนตงฉวน โอ้มาหลายคนเลยนะคะ เป็นดารานักแสดงที่แบบฝีมือร้ายกาจอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าคนไทยอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตา คุณหลัวจิ้นมากที่สุดหวานว่าทั้งเรื่องนะ ส่วนท่านอื่นๆดาราอาวุโสพวกเรารู้จักกันนะคะ คุ้นหน้าคุ้นตาในหลายๆเรื่องค่ะ ส่วนผู้กำกับเรื่องนี้นะคะ เป็นผู้กำกับที่เก่งในเรื่องของละครแบบตำรวจอัยการนะคะ เครื่องแบบอะทหารก็คือคุณอันเจียนนั่นเองนะคะ ก็เรื่องนี้ลงที่ CCTV 8 ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนื้อหามันต้องเข้มข้นผุดๆค่ะ แล้วก็พวกเรารอดูกันได้นะคะ รอชมกันได้ที่แพลตฟอร์ม Youku นะคะ น่าจะมีซับไทยแหละเรื่องนี้ แต่ไม่รู้ AI หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเอาไว้รอ on air แล้วกันค่ะ ตามข่าวของ Sohu Entertainment คือ on air วันที่ 28 เมษายนนะคะ ปี 2024 ก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะ เดี๋ยวพอ on air แล้วเดี๋ยวหวานมาอัปเดตอีกทีว่าเรื่องราวมันไปทางไหนกันแน่นะคะ หวานยังไม่ได้ดูตัวอย่างนะเรื่องนี้แต่ว่าไปอ่านเนื้อความมาแล้วว่าเขาจะเล่นอะไรให้พวกเราดูนะคะ ก็ถือว่าน่าสนใจดีค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ